ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ นี่เป็นเหตุการณ์ตำรวจท่องเที่ยว Koh Phangan จังหวัดสุราษฎร์ธานีจับกุมชาวพม่าค้ายาบ้าครับถ้าดูไม่ทันว่าอะไรเป็นไร เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่อีกที สังเกตชายคนนี้เสื้อสีฟ้าที่เดินมามุมขวาบนนะครับ ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เดินเอายาบ้ามาส่ง ตำรวจท่องเที่ยว Koh Phangan นำโดยพันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว 5 ที่นำทีมมาก็ขับรถมาจอดแล้วก็ลงไปล็อกคอทันทีครับ ดิ้นเลยครับ ดิ้นเลย ดิ้นพักเดียว ดิ้นให้ตาย ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบแบบนี้ก็จัดให้ตามใจชอบเลยครับ เจ็บนิดเจ็บหน่อยทำสำเอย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 มันไม่สมกับที่มาทำลายชาติทำลายบ้านเราเมืองเราเลยครับ มันน่าเหยียบคอมากกว่านี้ครับ ตัวแบบนี้ เดี๋ยวดูตอนจับกันครับ
ทั้งหมดกี่เม็ดอะ กี่เม็ด ยาทั้งหมดที่เอามากี่เม็ด ประมาณ นะ ทั้งหมดนี้ เท่าไหร่นะ50หรือเท่าไหร่
4 5 50
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตรวจนับก็ได้
เปลี่ยนไป
เดี๋ยวค่อยตรวจนับ
คุยแต่เราเอง
เดี๋ยวยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนไป นะ ผิดก็ว่าไปตามผิด นะ ไป
ไอ้พม่าตัวนี้ชื่อไอ้ทวยครับ อายุ 25 ปี มาหยอบทำงานอยู่บน Koh Phangan หลบหนีเข้าเมืองครับ มาอยู่ได้ปีหนึ่งยังพูดไทยไม่ได้ แต่ว่าขายยาบ้าเป็นแล้ว ตอนจับพบยาบ้า 64 เม็ดที่ถูกวางแผนล่อซื้อนะครับ ฟังตอนที่สอบสวนผ่านล่ามครับ
လာပို့တဲ့ဟာမလားမင်းတို့ဝယ်ပြီးတော့လာပို့တဲ့ဟာမလား ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
ซื้อมาจากคนไทยที่อยู่ในทะเลที่เขาบอกไหม
ใช่ เขาบอกไม่มีบ้านเลยเขาอยู่กับไอ้ บ้านเช่าฝรั่ง
อยู่บ้านเช่าฝรั่ง
บังกะโล
มีพาสปอร์ตไหม
บาซีล่ะ ไม่มี
ไม่มีพาสปอร์ตมาอยู่เมืองไทยนานยัง
ใช้งานในจาเรีย
လာလဲလား
นั่นไม่มี
လက်နဲ့
1 ปี
1 ปี เอายามาจากไหน
ซีเป็นมาตัวอยู่เลย
นะ
ซีเป็นมาตัวอยู่เลย
ถ้าหลุดแล้ว
ฮะ
ใช่
ซาเลย
เดี๋ยว
ซาประมาณนี้
เราลิสิมา
ฮะ
ลิสิมา
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยว
เขาไปเอามาจากที่คนไทย
คนไทย
ครับ
ที่ไหน
อยู่ที่เรือ
เรือในทะเล
ครับ
แล้วเข้าไปเอายังไงในทะเล
ဘယ်လိုတော့ယူလဲဒီလို
ว่ายน้ำไปเหรอ
ကျွန်တော်ဖမ်းတော့ပို့တယ်ကျွန်တော်ချလို့ရှမ်းလို့ ပြောတယ်။
เขามาส่ง
เขามาส่ง
ที่ ค่าเรือ
โดนไป 3 ข้อหาครับ ทั้งค้ายาเสพยาและก็หนีเข้าเมืองยังครับยังไม่จบแค่นี้ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันยังได้ขยายผลไปจับเพื่อนร่วมแก๊งอีก 2 คน คือนายเพียวลินโกอายุ 19 ปี พร้อมกับเห็ดขี้ควายครับนี่ครับแบบนี้ยังเพครับเห็ดขี้ควายนี่เป็นยาเสพติดประเภท 5 นะครับส่วนอีกคนชื่อนายยีมินโกอายุ 18 ปีที่ค้ายาแล้วก็เล่นยาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับก็ใช้ชื่อแก๊งว่าทวยเอครับคือไม่เฉพาะค้ายาอย่างเดียวครับยังขี้ลักด้วยคือก่อนถูกจับนี่ไอ้ทวยไปลักกระเป๋านักท่องเที่ยวชาวสโลวาเกียที่วางไว้ริมชายหาดตอนลงไปเล่นน้ำครับมีทั้งเงินสดยูโรและก็ของมีค่าหลายอย่างครับตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันก็เลยตามเช็คกล้องเช็คบัญชีเช็คประวัติอาชญากรรมที่เคยเกิดขึ้นบนเกาะพะงันก็รู้ว่าเป็นฝีมือของไอ้ทวยครับและยังรู้มาว่าไม่ได้ลักอย่างเดียวครับขายยาบ้าด้วยก็เลยวางแผนล่อซื้อและก็จับได้ยกทีมเลยครับงานดีจริงๆครับตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจัดการเก็บกวาดไอ้พวกกากากไอ้พวกลูกกรวดที่มันน่ารำคาญให้มันออกไปจากเกาะพะงันให้หมดไม่งั้นเหม็นหมดทั้งเกาะครับถ้าไอ้พวกผ้าร้ายแบบนี้ยังอยู่เอาไว้เช็ดตีนยังไม่ได้เลยครับเผาทิ้งอย่างเดียว ไม่รู้จะด่ามันยังไงดีแล้วครับเอางี้แล้วกันไอ้ทวย